สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกทุกท่าน คลิปนี้เราจะไปติดตามยอดวิว จิมมี่ เรื่องจริง ข้อมูลวันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สิบสอง คลิปล่าสุดของลุงจิมมี่ พร้อมกับยอดวิว ยอดผู้ติดตาม รายได้ของลุงจิมมี่กันนะครับ คลิปแรก ลุงพลมาธนาคาร ยอดวิว สี่หมื่นสองพันเจ็ดร้อยหก ครั้ง ยอดไลค์ สามพันห้าร้อย ไลค์ คลิปต่อมา ดูคลิปเต็ม ผู้ใหญ่บ้านเคลียร์อะไรกับลุงพล ยอดวิว หนึ่งพันสามร้อยหกสิบเจ็ด ครั้ง ยอดไลค์ หนึ่งร้อยสามสิบแปด ไลค์ คลิปต่อมา ด่วน ลุงพลได้ถอนเงินมาแล้ว จำนวนเท่าไหร่ และจะไปไหนต่อ ยอดวิว สี่พันสองร้อยสี่สิบเก้า ครั้ง ยอดไลค์ ห้าร้อยหกสิบ ไลค์ คลิปต่อมา ด่วน ลุงพลมาเคลียร์เรื่องเงิน จบไหม ไปดูกันครับ ยอดวิว สามหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย ครั้ง ยอดไลค์ สองพันห้าร้อย ไลค์ คลิปต่อมา ด่วน พระอาจารย์แจ๋วเรียกลุงพลไปหา เพื่อมอบสิ่งนี้ให้ ยอดวิว ห้าพันสี่ร้อยเจ็ด ครั้ง ยอดไลค์ หกร้อยยี่สิบห้า ไลค์ คลิปต่อมา ด่วน ลุงพลมาเคลียร์กับหมอปลา น้ำฟ้า อุ๊บวิริยะ ยอดวิว สามหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ครั้ง ยอดไลค์ สองพันหนึ่งร้อย ไลค์ คลิปต่อมา ด่วน อุ๊บวิริยะ ตำน้ำพริกแข่งกับใคร มีเขินนะ ยอดวิว สองพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด ครั้ง ยอดไลค์ สองร้อยเก้าสิบ ไลค์ คลิปต่อมา ดูเลย หมอปลาทำอะไรให้ลุงกิน แล้วข่าวช่องไหนมาตอนนี้ ยอดวิว เจ็ดพันหกร้อยแปดสิบหก ครั้ง ยอดไลค์ แปดร้อยสี่สิบห้า ไลค์ คลิปต่อมา แถลงข่าว ด่วนเรื่องทุกอย่างเคลียร์กันไหม ยอดวิว ห้าหมื่นสามพันแปดร้อยแปดสิบเก้า ครั้ง ยอดไลค์ สามพันเก้าร้อย ไลค์ คลิปต่อมา ลุงพลกำลังไปหาใคร ยอดวิว หกหมื่นแปดร้อยหกสิบสาม ครั้ง ยอดไลค์ ห้าพัน ไลค์ คลิปต่อมา ด่วนแถลงข่าว ลุงพลเคลียร์ใจกับหมอปลา จบไหมไปดูกัน ยอดวิว เจ็ดพันสี่ร้อยยี่สิบ ครั้ง ยอดไลค์ เจ็ดร้อยสามสิบหก ไลค์ คลิปต่อมา ซึ้งใจเมื่อหมอปลาทำสิ่งนี้ให้ลุงพล เป็นอาหารอะไรไปดูกันครับ ยอดวิว หกพันสองร้อยหกสิบห้า ครั้ง ยอดไลค์ แปดร้อยเก้าสิบ ไลค์ มาดูเรื่องของการประเมินผลจากช่อง YouTube กันนะครับ อัปเดตข้อมูลเมื่อวันที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวนผู้ติดตามช่องลุงจิมมี่เรื่องจริง หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน คน จำนวนผู้เข้าชมทั้งหมด หกสิบแปดล้านสามหมื่น คน จำนวนการดูวิดีโอโดยเฉลี่ย สองหมื่นสองพันหกร้อย คน คลิปวิดีโอทั้งหมดของลุงจิมมี่ สองพันสองร้อยหกสิบแปด คลิป การจัดลำดับของทั่วโลก ช่องลุงจิมมี่อยู่ในอันดับที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พันเก้าร้อยห้าสิบเก้า รายได้โดยประมาณของแต่ละวิดีโอ หกพันสามร้อยสี่สิบเจ็ด บาท รายได้พันธมิตรโดยประมาณรายเดือน อยู่ในช่วง สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทถึง สองล้านห้าแสนสองหมื่น บาท สรุปข้อมูลของลุงจิมมี่ ณ ปัจจุบัน จำนวนผู้ติดตาม หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน คน รายได้โดยประมาณต่อเดือน หนึ่งล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยสามสิบหก บาท รายได้ของวิดีโอโดยประมาณ หกพันสามร้อยสามสิบสอง บาท นับว่าเป็นข้อมูลที่ไม่ใช่ย่อยๆเลยนะครับ สำหรับลุงจิมมี่ สำหรับคลิปนี้ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจาก พี เค บี Lifestyle สวัสดีครับ